นิทานเรื่องเจ้าหญิงดาวตกกับมังกรน้อย ตอนที่หนึ่ง การพบกันของเจ้าหญิงดาวตกและมังกรน้อย ในคืนหนึ่งที่ฟ้ากระจ่าง เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ ท่ามกลางความมืดสนิท เจ้าหญิงดาวตก ได้ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นดินอย่างไม่คาดคิด เมื่อเธอลืมตาขึ้นมา พบว่าตัวเองอยู่ในป่าลึกอันเงียบสงบ ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่ และเสียงแมลงยามค่ำคืน ด้วยความสงสัยเจ้าหญิงจึงตัดสินใจออกสำรวจสถานที่ใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาด และงดงาม ขณะที่เดินอยู่ในป่าทึบ เจ้าหญิงได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาใกล้ๆ เธอเดินตามเสียงนั้นไป และได้พบกับมังกรน้อย ตัวสีฟ้าชื่อ ไทย เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ห่อไหล่ด้วยท่าทางที่ดูเศร้าๆ เจ้าหญิงรู้สึกสงสาร และอยากเข้าไปทำความรู้จัก สวัสดี ฉันชื่อเจ้าหญิงดาวตก เธอเป็นใครหรือ เจ้าหญิงทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มังกรน้อย สะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะหันมาและตอบกลับเบาๆ ฉันชื่อไทย ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ฉัน เพราะฉันเป็นมังกร ทุกคนกลัวฉัน เมื่อได้ฟังเรื่องราวเจ้าหญิงดาวตก รู้สึกเศร้าใจ และบอกไทยว่า ไม่เห็นน่ากลัวเลย ฉันดีใจที่ได้เจอเธอและอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ ไทยรู้สึกประหลาดใจ และดีใจที่เจ้าหญิงไม่กลัวเขา ทั้งสองจึงเริ่มพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวของกันและกัน เจ้าหญิงดาวตกเล่าถึงชีวิตบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวและแสงสว่าง ส่วนไทยเล่าถึงป่าลึกที่เขาอาศัยอยู่ และการผจญภัยเล็กๆของเขาในแต่ละวันค่ำคืน นั้นทั้งเจ้าหญิงดาวตก และไทยนั่งอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ชื่นชมแสงดาวที่ส่องประกายเหนือศีรษะ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่งดงามระหว่างเจ้าหญิงจากฟากฟ้า และมังกรน้อยผู้โดดเดี่ยว ตอนที่สอง การผจญภัยในป่าเวทมนต์ หลังจากกลายเป็นเพื่อนกันเจ้าหญิงดาวตก และมังกรน้อยไทยใช้เวลาร่วมกันทุกคืน เมื่อเจ้าหญิงเล่าเรื่องการผจญภัยที่เธอเคยได้ยินจากดวงดาว ไทยจึงเสนอว่า เราควรออกผจญภัยด้วยกันบ้างนะ เจ้าหญิงดาวตกเห็นด้วยอย่างยินดี ไทจึงพาเธอเดินลึกเข้าไปในป่าลึกลับแห่งหนึ่ง ที่ได้ชื่อว่า ป่าเวทมนต์ ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ป่าแห่งนี้ ทั้งสองรู้สึกถึงพลังอันแปลกประหลาด ต้นไม้สูงใหญ่พลิ้วไหวราวกับมีชีวิต เสียงนกร้องประสานกันเป็นทำนองเพลงลึกลับ และเงาของสัตว์แปลกๆแวบไปมาในความมืดครู่หนึ่ง เจ้าหญิงและไทเดินไปถึงต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่ง ซึ่งมีลำต้นกว้างใหญ่ พอที่จะมีถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ข้างใน ข้างในนั้นจะมีอะไรอยู่ไหมนะ เจ้าหญิงถามด้วยความสงสัยไทตอบว่า ฉันไม่เคยกล้าเข้าไป แต่วันนี้เรามาด้วยกัน ลองเข้าไปสำรวจกันเถอะ เมื่อเข้าไปในถ้ำทั้งสองได้พบกับแสงประหลาดที่ส่องมาจากเพดานถ้ำ ส่องสว่างให้เห็นเงารูปร่างแปลกประหลาด นั่นคือ ภูตป่า ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าเวทมนต์ ภูตป่ามีรูปร่างโปร่งแสงใบหน้าดูอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ เขามองเจ้าหญิงและไทด้วยความสนใจ พวกเจ้ากล้าดียังไงเข้ามาในเขตของข้า ภูตป่ากล่าวเสียงเย็น แต่เจ้าหญิงดาวตกไม่ยอมหวาดกลัว เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า ข้ามาที่นี่เพียงเพราะอยากสำรวจและเรียนรู้ ไม่มีเจตนาร้ายข้าขอโทษหากทำให้ท่านไม่พอใจ ภูตป่ายิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ถ้าเช่นนั้นข้าจะอนุญาตให้พวกเจ้าผ่านไปได้ แต่ข้าขอสิ่งหนึ่งนั่นคือพลังดาวของเจ้า ไทรู้สึกตกใจ และรีบขยับตัวมาปกป้องเจ้าหญิง ท่านไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น เจ้าหญิงเป็นเพื่อนของข้าข้าจะไม่ยอมให้ท่านทำอันตรายเธอ ภูตป่าหัวเราะเยาะ และพยายามใช้เวทมนต์ในการแย่งชิงพลังของเจ้าหญิงดาวตก แต่ด้วยความกล้าหาญไทปล่อยพลังมังกรของเขา และห่อหุ้มเจ้าหญิงไว้ พลังของไทสามารถสร้างกำแพงแสงสว่างที่ปกป้องทั้งสอง จากเวทมนต์ของภูตป่าได้ สุดท้ายภูตป่ารู้ว่าตัวเองไม่อาจชนะพลังมิตรภาพของทั้งสองได้ เขาจึงยอมถอยและปล่อยให้ทั้งสองออกจากป่าไป เมื่อพ้นเขตของภูตป่าแล้วเจ้าหญิงและไทหันมามองหน้ากัน และหัวเราะออกมาเบาๆ พวกเขาตื่นเต้นกับการผจญภัยในป่าเวทมนต์และสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไม่ว่าการผจญภัยครั้งต่อไปจะอันตรายแค่ไหนก็ตาม ตอนที่สาม คำสาปแห่งหุบเขามืด หลังจากการผจญภัยในป่าเวทมนต์เจ้าหญิงดาวตกและมังกรน้อยไทยเริ่มรู้สึกถึงเสียงเรียกแผ่วเบาที่แฝงไปด้วยความทุกข์เศร้า ท่ามกลางแสงจันทร์ที่เยือกเย็น พวกเขามองเห็นเส้นทางมืดหม่นทอดยาวไปยังหุบเขาแห่งหนึ่ง ไทยเล่าว่าหุบเขาแห่งนี้ถูกเรียกว่า หุบเขามืด เพราะมีคำสาปลึกลับที่ทำให้สถานที่นั้นมืดมัวและไร้ชีวิตชีวา ผู้คนในละแวกนั้นหวาดกลัวจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เจ้าหญิงดาวตกรู้สึกสงสารและตั้งใจแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือผู้คนในหุบเขามืดนี้ เธอจึงชวนไทยเดินทางไปยังหุบเขาที่เงียบเหงานั้น เมื่อทั้งสองมาถึงพวกเขาพบกับบรรยากาศที่ชวนให้ขนลุก ทุกสิ่งดูเงียบงัน ต้นไม้แห้งโกรนและทิวทัศน์มืดมัวเหมือนไม่มีแสงสว่างผ่านเข้ามาเลย ในหมู่บ้านกลางหุบเขา ผู้คนมีใบหน้าซีดเซียว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ พวกเขาเล่าว่าหลายปีมาแล้ว หุบเขานี้ถูกคำสาปโดยพ่อมดชั่วร้ายที่ต้องการครอบครองพลังแห่งความมืด คำสาปได้ดูดกลืนแสงสว่างทั้งหมด ทำให้ผู้คนในหุบเขามีชีวิตที่เศร้าหมอง และไม่มีใครสามารถแก้คำสาปนี้ได้ เจ้าหญิงดาวตกและไทยรู้สึกเห็นใจคนในหุบเขา เจ้าหญิงจึงพยายามใช้แสงแห่งดวงดาวจากหัวใจของเธอ เพื่อส่องสว่างให้หุบเขา แต่คำสาปนั้นแข็งแกร่งมาก แสงดาวของเจ้าหญิงเพียงทำให้พื้นที่รอบตัวเธอสว่างขึ้นชั่วครู่ก่อน จะเลือนหายไปในความมืดอีกครั้ง ดูเหมือนคำสาปนี้จะแข็งแกร่งมากจริงๆ ไทยพูดด้วยน้ำเสียงกังวล แต่เราจะไม่ยอมแพ้หรอก ขณะนั้นเอง ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านเข้ามาหาทั้งสอง และบอกเล่าถึงตำนานที่ซ่อนอยู่ เขาเล่าว่าคำสาปจะถูกทำลายได้ด้วย แสงแห่งการเสียสละ ซึ่งเป็นพลังอันบริสุทธิ์จากใจของผู้ที่กล้าเสี่ยงเพื่อผู้อื่น แต่หากใครเสียสละพลังของตนให้หุบเขา ก็จะต้องสูญเสียสิ่งสำคัญของตนไปตลอดกาล ไทยรู้สึกหวั่นไหว แต่เขาก็ยินดีที่จะเสียสละพลังเพื่อช่วยคนในหุบเขา เจ้าหญิงดาวตก รู้สึกถึงความกล้าหาญของไทย และในใจเธอไม่อยากให้เพื่อนรักต้องสูญเสียพลัง เช่นนั้น เธอจึงเสนอที่จะช่วยแบ่งปันแสงแห่งดวงดาวของเธอ เพื่อช่วยเสริมพลังให้ไทและปกป้องเขาจากผลของการเสียสละ เมื่อทั้งสองรวมพลังกันแสงสว่างจากเจ้าหญิง และมังกรน้อยก็ส่องประกายขึ้นจนเจิดจ้า กำแพงแห่งคำสาปเริ่มสั่นไหวและสลายไปอย่างช้าๆหุบเขามืดที่เคยถูกปกคลุมด้วยความมืด เริ่มกลับมามีแสงสว่างและชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้คนในหุบเขามองดูด้วยความยินดี และขอบคุณเจ้าหญิงกับไทอย่างสุดซึ้ง หุบเขามืดกลายเป็นหุบเขาแห่งแสงสว่างอีกครั้ง และเจ้าหญิงดาวตกกับไทต่างรู้ดีว่า พวกเขาได้ทำสิ่งที่มีค่าและยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ตอนที่สี่ การเสียสละเพื่อมิตรภาพ หลังจากคำสาปในหุบเขามืดถูกทำลาย เจ้าหญิงดาวตก และมังกรน้อยไทกลายเป็นวีรบุรุษของผู้คนในหุบเขา ทุกคนต่างยินดี และขอบคุณในสิ่งที่พวกเขาได้ทำเพื่อปลดปล่อยความมืดให้หายไป หุบเขาที่เคยมืดมิดกลับมามีแสงสว่างงดงามราวกับสถานที่ใหม่ ท่ามกลางความยินดีนี้ ไทรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของเขา เมื่อไทพยายามจะบินขึ้นจากพื้น กลับพบว่าเขาไม่สามารถบินได้อีกต่อไป พลังที่เขาเคยมีหายไปไทรู้ทันทีว่านี่คือผลจากการเสียสละพลังให้แก่หุบเขามืด เขาก้มหน้าด้วยความเสียใจและหันมามองเจ้าหญิงดาวตก ดูเหมือนฉันจะไม่สามารถบินได้อีกแล้ว เจ้าหญิงดาวตกรู้สึกเศร้าใจเมื่อเห็นความผิดหวังในดวงตาของไท เธอรู้ว่าไทรักการบินมาก เพียงใด เขามักจะบินลอยขึ้นสูงเหินฟ้าอย่างอิสระ แต่เพื่อช่วยคนอื่นเขายอมสละสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต เจ้าหญิงดาวตกเข้าไปจับไหล่ของไทและพูดอย่างอ่อนโยนว่า ไท เธอทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญมาก เธอได้ช่วยคนในหุบเขา และนำแสงสว่างกลับมา นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครสักคนจะทำได้ แม้จะรู้สึกซาบซึ้ง แต่ไทรู้สึกเศร้าและเหมือนขาดหาย เจ้าหญิงดาวตกจึงตัดสินใจทำสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอจะถ่ายพลังแห่งแสงดาวของเธอบางส่วนให้กับไท แม้ว่าเธอจะต้องสูญเสียพลังส่วนหนึ่งไปตลอดกาลก็ตาม เธอกล่าวด้วยความตั้งใจแน่วแน่ มิตรภาพที่แท้จริงต้องมีการเสียสละเพื่อกันและกัน และฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องเผชิญสิ่งนี้เพียงลำพัง เมื่อกล่าวจบเจ้าหญิงดาวตกก็รวบรวมแสงสว่างจากหัวใจของเธอ เธอประคองพลังนั้นไว้ในมือและนำมาประคองที่หน้าอกของไทย พลังแสงดาวค่อยๆซึมซับเข้าสู่ร่างของเขาไทยรู้สึกถึงพลังที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยความรักจากเจ้าหญิง เมื่อพลังนั้นหลอมรวมเข้ากับตัวเขา ไทยก็เริ่มรู้สึกว่าปีกของเขากลับมามีพลังอีกครั้ง เมื่อไทยพยายามกางปีกและกระพืออีกครั้ง เขาพบว่าเขาสามารถบินได้เจ้าหญิงดาวตกยิ้มด้วยความดีใจ ทั้งสองบินขึ้นไปด้วยกันเหนือหุบเขาที่เคยมืดมิด ชาวบ้านมองขึ้นไปบนฟ้าด้วยความยินดีและสรรเสริญวีรบุรุษทั้งสอง จากการเสียสละในครั้งนี้ เจ้าหญิงดาวตก และไทยได้เรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพ พวกเขาสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันในทุกการผจญภัย ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายใดๆทั้งสองได้ กลายเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่มีสิ่งใดจะมาทำลายได้ ตอนที่ห้า แสงแห่งมิตรภาพและการกลับสู่ท้องฟ้า เมื่อคำสาปในหุบเขามืดถูกทำลายและแสงสว่างกลับมาสู่ผู้คน เจ้าหญิงดาวตก และไทยกลายเป็นฮีโร่ของชาวบ้าน หุบเขาที่เคยเงียบเหงากลับมามีชีวิตชีวา ต้นไม้เขียว ชอุ่ม และดอกไม้หลากสีผลิบานอีกครั้ง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของชาวบ้านทำให้ทั้งเจ้าหญิง และไทยรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คนไว้ หลังจากความสงบกลับคืนมาเจ้าหญิงดาวตก เริ่มรู้สึกถึงการเรียกกลับของอาณาจักรแห่งดวงดาว เธอตระหนักว่าเวลาแห่งการเดินทางบนโลกของเธอใกล้สิ้นสุดแล้ว และเธอจำเป็นต้องกลับขึ้นไปยังท้องฟ้า เพื่อทำหน้าที่ในการส่องสว่างให้กับโลก จากเบื้องบนอีกครั้ง ในคืนสุดท้ายก่อนที่เจ้าหญิงจะจากไป เธอและไทยนั่งเคียงข้างกันบนยอดเขา มองดูดวงดาว สว่างไสวบนท้องฟ้าไทยรู้สึกใจหาย แต่เขาก็เข้าใจว่าการกลับไปของเจ้าหญิงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงเศร้า แม้ว่าต่อไปนี้เราจะอยู่กันคนละโลก แต่ความทรงจำของเราจะคงอยู่ในใจฉันตลอดไป เจ้าหญิงดาวตก ยิ้ม และตอบด้วยความอ่อนโยน ไม่ว่าฉันจะอยู่บนท้องฟ้า หรือที่ไหน แสงแห่งมิตรภาพของเราจะเชื่อมเราไว้เสมอ หากเธอคิดถึงฉันก็จงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วเธอจะเห็นแสงดาวที่ฉันส่งมาให้ ทั้งสองต่างมอบของที่ระลึกให้กัน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่ไม่มีวันจางหาย เจ้าหญิงดาวตกมอบแสงดาวดวงน้อยให้กับไทย เพื่อให้เขาพกติดตัวไว้ ส่วนไทยมอบเกล็ดมังกรสีฟ้า อันงดงามให้กับเจ้าหญิง เพื่อให้เธอระลึกถึงความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของมังกรน้อย ผู้เป็นเพื่อนแท้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องจากลาแสงจากท้องฟ้า ก็เริ่มส่องสว่างลงมายังเจ้าหญิงราวกับเป็นการต้อนรับเธอกลับบ้าน เจ้าหญิงดาวตกค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า โดยมีไทยมองตามเธอด้วยความรู้สึกทั้งสุขและเศร้า และเมื่อเจ้าหญิงกลับสู่ท้องฟ้า ดวงดาวดวงเล็กๆ ที่เธอทิ้งไว้เบื้องล่าง ก็ส่องสว่างเป็นประกายดั่งแสงแห่งมิตรภาพ ไทยมองดูดวงดาวนั้นทุกคืน และรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มิตรภาพของเขา และเจ้าหญิงดาวตกยังคงอยู่เสมอ จากวันนั้นเป็นต้นมาทุกคืนที่ท้องฟ้าสดใสไทย จะเห็นดาวตกเล็กๆลอยผ่านฟ้า เขาเชื่อว่านั่นคือสัญญาณจากเจ้าหญิงที่คอยเฝ้ามองเขาอยู่เบื้องบน และมิตรภาพระหว่างเขาและเจ้าหญิงดาวตกจะยังคงส่องแสงสว่างในใจของพวกเขาตลอดไป